เจริญพร ทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะฮอนท่านรองเมย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนในฐานะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระเกศนะฮอนที่วันนี้ให้ความเอื้อเฟื้อเรื่องสถานที่เราอนุโมทนาท่านผู้นำสุขทั้ง4ท่านวันนี้ที่มารับนะฮอนคือมาดามตวงยมโต2ท่านนี้เป็นรองประธานที่1และที่2ของมูลนิธิแล้วก็อาจารย์มหาสมปองกูรูธรรมะกับอาจารย์มหาสมปอง ใต้เจี้ยน อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ลงน้ำไม่หมดอยู่เลยติดเหินห่าวอยู่ก็ผู้สร้างมิติใหม่ธรรมะเดลิเวอรี่แล้วก็ทั้งในส่วนของน้องแอมธมนวัน วิโรจน์ชัยยันซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งมอลูปแล้วก็เป็นผู้นำสุขสู่มิติของสิ่งแวดล้อมสังคมโดยใช้ธุรกิจเป็นตัวขับเคลื่อนในส่วนของอาตมาเอง ใช้เวลาสั้นๆว่าขออนุโมทนาทั้ง4ท่านนะครับที่ให้เกียรติรับตำแหน่งความประสงค์ของ IBHAP Happiness Ambassador หรือทูตนำสุขก็คือเราเล็งเห็นสิ่งที่แต่ละท่านทำอยู่แล้วเช่นยมตวงตวงตั้งเตาเติมแต้มธรรมที่นำอาหารกายอาหารใจสู่ทุกเพศทุกวัยแล้วก็เป็นผู้ที่สนับสนุนกิจกรรมงานบุญไม่ว่าวัดใดๆหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของแม่ชีศัสนีเนาะก็ร่วมกับพี่เอิร์ธได้เป็นกำลังสำคัญแล้วก็มารับตำแหน่งรองประธานกรรมการที่คนที่2และเป็นคนรับตำแหน่งทูตนำสุขอย่างเป็นทางการเป็นท่านแรกเมื่อ 21 ธันวาคม ปี 2563 ทั้งในส่วนของโยมโตคุณโตสิทธิ์วิสารเศรษฐ์ผู้ก่อตั้งทั้งในส่วนของหลักสูตรจำนาวหลักสูตรมิตรของมิตรอะคาเดมี่ด้วยปัจจุบันนี้ในฐานะนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะสังคมศาสตร์ก็มีบทบาทสำคัญ2ท่านนี้คือผู้ที่อาตมาพบเจออยู่เมืองไทยไม่เคยได้พบเลยแต่ว่าได้พบที่จาการ์ตาเพราะเห็นพระไม่มีอะไรจะฉันก็เข้ามาทักแล้วก็ถวายภัตตาหารจากวันนั้นนำมาสู่การเป็นรองประธานมูลนิธิและวันนี้เป็นทูตนำสุขเป็น IBHAP Happiness Ambassador ของเราโดยเฉพาะในฝั่งของโยมโตเนี่ย เครือข่ายของโยมโตอาจารย์เทพชัยหยองก็ดีอาจารย์ศิริลักษณ์ก็ดีนะฮอนคู่ชีวิตของอาจารย์เทพชัยหยองก็เป็นผู้ที่รู้จักเพราะได้เจอกับในส่วนของโยมโตนี่เองส่วนด้านนี้ถ้าปราศจากอาจารย์มหาสมปองเนี่ยอาตมาก็น่าจะไม่ได้ออกหลวงพี่ช่วยด้วย แล้วตอนนี้ก็ต้องให้น้องมาช่วยหลวงพี่ด้วย หลวงพี่ช่วยด้วยทาง Workpoint เนี่ยเพราะว่าตัว น้องมหาสมปองเนี่ยได้ฟังธรรมที่อาตมาพูดในวันเกิดการบันทึกวันเกิดของมาดามตวงนะครับ เห็นแล้วประทับใจก็เลยยืนยันนิมนต์ไปร่วม Workpoint วันนั้นแล้วก็เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดไลฟ์4พศในวันที่7ตุลาคมปีที่แล้วส่วนน้องแอมนั้นเป็นผู้ที่พอเราสื่อสารไปเรื่องของ ทำยังไงจะให้เรื่อง Circular Economy มาในวิถีชีวิตโดยใช้เรื่องพุทธศาสนาพอคุยไปเรื่องผ้ากราบน้องแอมก็ทำเลยในส่วนของย่ามในส่วนของขออภัยแม้แต่หน้ากากอันนี้ก็เป็นหน้ากากที่ช่วยลดโลกร้อนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้จะเห็นว่ามี ในส่วนของมอลูปกับ IBHAP ร่วมกันตอนนี้ถ้ากล้องมองไม่เห็นก็ฝากลองจับดูอันนี้ก็เป็นฝีมือการทำงานของทางน้องแอมฉะนั้นจะเห็นว่าในฝั่งมิติของทูตนำสุขเนี่ยเราจะมีทั้งในเรื่องของมิตรภาพอย่างโยมโตอาหารกายอาหารใจอย่างโยมตวงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของในส่วนตัวอาจารย์มหาสมปองและสุดท้ายก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของโลกใบนี้เราไม่มี planet B นะอาจารย์พรเรามี planet เดียวเรามีโลกใบนี้ใบเดียวที่เราจะช่วยกันฉะนั้นขออนุโมทนาทั้ง4ท่านแล้วก็รวมไปถึงอีก3ท่านที่วันนี้อาจจะไม่ได้มาเพราะติดภารกิจเช่นรองศาสตราจารย์ดร.ชลวิทย์เจียนจิตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญผู้ก่อตั้งประธานมูลนิธิโพชฌงค์นะครับแล้วก็อาจารย์เพิ่งจัดเรื่อง Mindfulness Conference ไปเมื่อวันที่7ที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ในส่วนของ น้องแพรรี่ด้วยนะครับที่ เข้าใจว่าช่วงนี้น้องแพรรี่จะ furious นิดนึงเพราะว่าทำหน้าที่ สื่อสารพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาในมิติของการเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องก็เป็นทูตนำสุขในมิติของปัญญานั่นเองฉะนั้นอาตมาภาพในนามของประธานกรรมการพิสถาบันการจัดการพุทธเพื่อสุขและสันติก็ขออนุโมทนาทั้ง4ท่านแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญทุกท่าน ได้ร่วมเสวนาในหัวข้อ สุขแบบไหนที่สังคมที่คนไทยต้องร่วมกันสร้างในฐานะที่แต่ละท่านนั้นเป็นผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในมิติต่างๆเพราะฉะนั้นก็ในมุมต่อไปนี้เนี่ยอาตมาก็ขอ ทำหน้าที่ อาตมาต้องเป็น moderator หรือเปล่าเนี่ยต้องเป็นพระผู้ดำเนินรายการไปโดยอัตโนมัติฉะนั้นก็ขอเชิญเลยฮอนท่านใดจะพลีชีพเป็นรายแรกในแง่นำสุข <laughs> โยมตวงบอกว่าโยมตวงยกมืออาตมานึกว่าโยมตวงจะขอพูดก่อนโยมตวงบอกให้พี่โตก่อนฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับทูตนำสุขฮอนคุณโตสิทธิ์วิสาลเศรษฐ์ครับ
สุขแบบไหนที่เราคนไทยต้องช่วยกันสร้าง
ที่คนไทย ใช่อาจารย์พร
ครับ ก็จริงๆผมมองว่าสุขอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา สุขอยู่ที่คนอื่น หน้าที่เราคือทำให้เขามีความสุข ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามนะครับถ้าเราทุกคนเนี่ยได้คิดถึงคนอื่นเยอะๆเนี่ยมันก็จะกลับมาหาตัวเราเอง นะครับในมุมมองที่ผมมองนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามการตื่นขึ้นมาเราดูแลคนในบ้านเราโอเคไหม การไปทำงานเราดูแลคนที่อยู่กับเราโอเคไหมเพราะว่าเราอ่ะสามารถที่จะส่งความสุขให้เขาได้ นะครับแล้วก็การที่เราไปเจอคนแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักกันเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงจะพูดคุยกับเขาไหม จะทักทายเขายังไง จะขอบคุณเขายังไงนะครับในทุกวันเนี่ย คำว่าขอบคุณเนี่ยผมว่าเป็นคำที่สำคัญที่เป็นคำที่สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับโลกใบนี้ได้แล้วกันเดี๋ยวไม่เฉพาะเมืองไทยแหละ เอาเฉพาะโลกใบนี้คำว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราได้คิดถึงคนอื่นๆนะครับในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลา ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราทำให้เกิดความสุขได้ในสังคม นอกจากในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยถ้าเราได้มี โอกาสหรือว่ามีโอกาสแล้วกันที่เราจะทำงานที่มันใหญ่ขึ้นไป จากการใช้ชีวิตประจำวัน คือการทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าถ้าเรา ใช้พลังของเราเนี่ยเข้าไปมากๆเนี่ยแล้วก็สร้าง เขาเรียกสร้างมวลความสุขแล้วกันนะในการคุยกัน ฟังเยอะๆเวลาคุยกันเนี่ยก็ลองฟังคนอื่นว่าเขาพูดยังไงอะไรไงบ้างเราจะมีหน้าที่ที่จะชวนคุยชวนคิดแล้ว ก็ฟังคนอื่นเขาคิดยังไงแล้วก็ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นของเขาขึ้นมามันก็จะเป็นความสุขขึ้นมาได้แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้เหมือนที่ทาง พระอาจารย์ทางมูลนิธิเนี่ยได้ทำ ประโยชน์วันนี้ผมว่าประโยชน์ที่เราได้เนี่ยคือความสุข ของเด็กๆของโรงเรียนนะอาจารย์ ของท่านอาจารย์หยางโดยที่เอาภาษาจีน มาใช้เพราะว่าที่พี่เทพชัยพูดว่า ภาษาจีนเนี่ย ที่พี่เทพชัยพูด4ภาษานี่ถูกต้องมากเลยนะครับภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอาหรับิกก็ภาษาสเปน เนี่ยคน อาหรับิกกับสเปนเนี่ยคนจะหลงลืมเยอะเพราะว่าอาหรับิกเนี่ยเป็น เรียกว่าต่อไปจะเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คนก็ไปที่ตะวันออกกลางเยอะแล้ว แล้วก็สเปนเนี่ยเป็นภาษาที่คนใช้มากเป็นน่าจะอันดับ3ของโลกมั้งครับตอนนี้เพราะว่า ใน อเมริกาใต้คนใช้สเปนเยอะอะไรประมาณนี้ผมว่าวันนี้ทางมูลนิธิก็ได้แสดงให้เห็นว่าเราได้ส่งความสุขนะครับให้กับน้องๆนักเรียน วัดสระเกศเนี่ยยังเป็นโรงเรียนที่ เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนที่มีชื่อนะครับมีชื่อมากในละแวกนี้พอดีผมอยู่เทพศิรินทร์ใกล้ๆกัน ก็รู้จักวัดสระเกศดี วันนี้ ก็พอได้ทราบข่าวว่าเฮ้ยวัดสระเกศนักเรียนมีลงนะมันก็ธรรมดาเพราะว่าเด็กเกิดน้อยลง แล้วก็โรงเรียนก็มากขึ้นการแข่งขันก็สูงขึ้นเพราะนั้นเราจะต้องหาจุด ที่เป็นจุดประโยชน์ของตัวเราประโยชน์ ของตัวโรงเรียนให้ได้ซึ่งผมมองว่า ภูเขาทองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของกรุงเทพเพราะนั้นวัดสระเกศอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเรามี เรามีจุดดีอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราเสริมตรงนี้เข้าไปเรื่องภาษาเนี่ยก็ดีนะครับเพราะว่าเด็กวันนี้เรียนไปเรียนวิทย์เรียนศิลป์เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์แล้วต้องเรียนไปเพื่อเป็นอาชีพ เพราะนั้นถ้าเรียนไปเรียนภาษาแล้วสามารถเอาไปใช้ใน การทำงานกับองค์กรข้ามชาติหรือว่าเป็นมัคคุเทศก์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเด็กมากๆเลยวันนี้ก็อนุโมทนาด้วยนะครับอาจารย์ก็วันนี้มูลนิธิก็ได้สร้างความสุขให้กับคนอื่นด้วยก็ประมาณนี้นะครับความสุขของผมคือความสุขของคนอื่นครับ
โอ้โหโยมโตพูดเหมือนพี่เบิร์ดเลยอ่ะ เบิร์ดรักทุกคนเลยโตรักทุกคนเลยโตสิทธิ์แปลว่าทำให้ผู้อื่นยินดีนะครับก็สมชื่อของโยมโตจริงๆแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เป็นความบังเอิญ โยมโตเองเป็นศิษย์เก่าเป็นลูกแม่รำเพยนะครับที่ท่านรักษาการผู้อำนวยการคนปัจจุบันซึ่งไม่ใช่ท่านรองเนาะเพราะว่าท่านรองเนี่ยวันนี้รักษาการเพราะตัวท่านรักษาการอีกท่านหนึ่งไปญี่ปุ่นนะก็อันนั้นมาจากทางฝั่งเทพศิรินทร์เหมือนกันแม้แต่เครื่องเสียงวันนี้มูลค่าประมาณ 80,000 บาทที่ใช้อยู่เนี่ยก็มาจากความเอื้อเฟื้อของโรงเรียนเทพศิรินทร์เพราะฉะนั้นก็โยมโตจะเป็นตัวแทนของความเชื่อมโยงในเชิงมิตรภาพการใช้เครือข่ายของความเป็นพี่น้องมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ทั้งโยมโตเองทั้งโยมโตเองก็เคยคุยกันแล้วว่าต่อไปเราจะมาช่วยยังไงให้โรงเรียนวัดสะเกษมีวิสาหกิจชุมชนที่อาจจะโยมโตมาสอนเรื่องของการทำขนมเพราะโยมโตเคยสอนให้คนตาบอดทำขนมอร่อยมาแล้วงั้นต่อไปมาฟังตวงตั้งเตาเติมแต้มทำมิติของทูตนำสุขที่จริงๆทำงานมากว่า2ปีแล้วแล้วก็เคยพูดเรื่องเล่าเรื่องของ IBHAP ผ่านรายการเจาะใจด้วยขอเสียงปรบมือให้ทูตนำสุขคนแรกนะฮะโยมตวงฮอนมาดามตวงอุบลรัตน์ช่อธีรพฤกษ์เชิญครับ
นมัสการพระอาจารย์แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นทางการขออนุญาตแบบพูดไม่เป็นทางการได้ไหมพระอาจารย์
เอาเป็นทางราชบุรีก็ได้
ไม่ <laughs> ชลบุรีราชบุรีมาหมดแล้วค่ะ
ชลบุรีเชิญครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะต้องบอกว่าตัวเอง ค้นพบวิธีที่สร้างความสุขให้ตัวเองได้ตั้งแต่อายุ9ขวบ นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ โดยสรุปรวมว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสุขสำหรับตัวตรงเองได้เนี่ยก็คือเมื่อเห็นคนอื่นมีความสุขค่ะทีนี้ในวันที่อายุ9ขวบอะตรงทำ น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ค่ะเพราะว่าในครอบครัวเป็นครอบครัวที่ชอบรับประทานใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะเป็นลูกมือคุณพ่อก็จะออกไปหาวัตถุดิบมาทำแล้วก็ เมนูที่บ้านจะเป็นเมนูที่พิเศษทุกๆครั้งวันหนึ่งพ่อก็ซื้อซีฟู้ดมาแล้วก็บอกว่าอ่ะเธอทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทีนี้ตอนที่เป็นเด็ก9ขวบอะค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำยังไงถามพ่อพ่อก็ไม่บอกพ่อบอกว่าก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่ามันมีเปรี้ยวหวานมันเผ็ดยังไง แล้วก็ลองค้นหาวิธีที่จะทำนี้ออกมาให้ทุกๆคนในครอบครัวได้รับประทาน แล้วก็ปรากฏว่าวันนั้นนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเด็กหญิงตวงนะคะก็เป็นที่ถูกใจทุกคนในครอบครัวเขาก็ชื่นชมว่าแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเธอเนี่ยอร่อยมาก จุดนั้นนะคะมันเป็นจุดที่สร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วเราก็เห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันนะคะ
อืม
ทีนี้จนมาถึงอายุตอนนี้ก็ เวลาที่เราต้องการสร้างความสุข เวลาที่เราอยากเห็นรอยยิ้มของคนรอบข้าง อาหารมันคือหนึ่งสื่อภาษาสากลที่เราสามารถที่จะ ถ่ายทอดหรือว่า เรียกว่า พูดคุยกันทุกเพศทุกวัยทุกฐานะรูปนะคะว่า อาหารเนี่ยก็สามารถสร้างความสุข มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งของตวงที่เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขด้วยอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าคิดว่าทุกคนน่ะมีจุดดีที่อยู่ในตัวทุกคน ถ้าเราตั้งจิตแล้วก็ตั้งใจว่าสิ่งนั้นน่ะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วย ตรงว่า ความสุขมัน สะท้อนกลับมาทุกครั้งที่แบบไม่พลาดเลย ก็ต้องแบบตอกย้ำสิ่งที่พี่โตพูดว่าในเมื่อถ้าคนรอบข้างเรามีความสุขนะเราก็มีความสุขด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าความสุขนั้นเนี่ยก็คงต้องเริ่มจากสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้แล้วทำให้คนอื่น แล้วเขา ทำอย่างไรเขามีความสุข มันก็กลับมาทุกครั้ง ความสุขของเรา จุดนี้เป็นจุดเล็กๆ จุดย่อยๆ ถ้าเป็นในครอบครัวที่มีความสุข คิดว่าพอขยายออกไปเป็นประเทศ เป็นระดับโลกค่ะ
อืม
เราก็จะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขทุกขั้นค่ะ
อ๋อ จากสุขขอไข่ถึงสุขกอไก่แล้วทำให้สุขขอไข่หลายๆตัวนะครับเคยได้ยินแต่กอไก่หลายๆตัวนี่คือสุขขอไข่หลายๆตัวอันเกิดจากการทำอาหารให้สุข เคยมีรายการอะไรนะครับรสชาติชีวิตหรือที่เป็นเพลงใช่ไหมรสชาติชีวิต
เป็นเพลงซิงเกิลอัลบั้ม
อ๋อฝาก
ของมาดามตวงค่ะ เพลง
สามารถขอเชิญฝากสักนิดนึงครับฝากซิงเกิล
ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะถ่าย MV ค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ต้นเดือนหน้าก็จะถ่าย MV ก็ชื่อเพลงรสชาติของชีวิตนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราก็เหมือนอาหารเหมือนกัน
อ่า
ก็มีเปรี้ยวมันเผ็ดขม บางครั้งอาหารขมก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ อาหารขมมันก็ทำให้เรารู้ว่าอันนี้แหละมันคือความขม ชีวิตก็เช่นเดียวกัน
อืม
วันนี้กินไม่อร่อย พรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเจออาหารไม่อร่อยค่ะ
อืมลุ้นกับเพลงนี้เลยทีเดียว <laughs> ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะฮอนแล้วเมื่อแบบได้เขาเรียกอะไรฮอนบางทีอิ่มอร่อยกับอาหารทั้งกายและใจเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มหรือสมบูรณ์ขึ้นเหมือนอาตมา เคล็ดลับหนึ่งในการทำให้ลดน้ำหนักได้สมปองมิ้นสิครับกาแฟชาเย็นโกโก้สมปองมิ้น <laughs> ไทยอินเนียนๆขอเสียงปรบมือให้กับทูตนำสุขของเราผู้นำรอยยิ้มและเสียงหัวเราะผ่านธรรมะเดลี่อาจารย์มหาสมปองนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหมุกนี้เดี๋ยวญาติโยมเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวกล้องต้องซูมเข้ามานิดนึงจะได้เห็นจังหวะนี้
มุกนี้ต้องมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แหมจริงๆผมมาอยู่บรรยากาศนี้ก็มีความสุขแล้วนะครับอันดับแรกเราว่าความสุขเริ่มต้นที่ตัวเราเองเขาบอกลบรอยย่นที่คิ้วสร้างรอยริ้วที่ริมฝีปาก
โอ้โหขออีกทีครับ
ลบรอยย่นที่คิ้วสร้างรอยริ้วที่ริมฝีปากก็คือให้เราต้องยิ้มนั่นเองแม้จะมาสร้างสุขบางคนนั่งหน้าบึ้ง
อ๋อ อ๋อ อาตมาก็มา เดี๋ยว
โอ้อาตมาเหรอเมื่อกี้
อาตมาของทางนี้ อาจารย์มหาสมปอง จะคืนสู่วงการเสร็จแล้ว
ผมไปบรรยายโรงเรียนผมหลงใช้คำว่าพระอาจารย์2-3 รอบ
เมื่อกี้อาตมามาแล้ว
คือเวลาบรรยายมันจะแบบมันจะติดปากมากเลยครับ
เอาวิญญาณธรรมะเดโรรี่
แกะมันแกะไม่ออก ทีมงานทักเลยอุ้ยเมื่อกี้พระอาจารย์2-3 รอบเมื่อกี้มีอาตมาอีกนะครับ
อาตมาชัดๆเลยครับ
อันนี้เหมือนตั้งใจนะฮะอันดับแรกต้องยิ้มก่อน ผมใช่ไหมครับ นะพูดตามอาจารย์ก็ได้ผมก็ได้นะครับต้องยิ้มก่อนก็บอกยิ้ม1 ครั้งหน้าเป็นสีชมพูแต่ลองยิ้มนะครับทุกท่าน ทะลุแมสออกมาเลยครับเนี่ยตายิ้ม2 ครั้งหน้าเป็นสีแดงและเรื่อแต่ถ้ายิ้มทั้งวันที่สีธัญญาเลยนะฮะ
เดี๋ยวไม่ส่งให้รับบ้างเหรอ รอรับอยู่ในนี้มุกศรีธัญญา
ตอนเป็นพระได้เล่นด้วยกันเป็นโยมไม่ค่อยกล้าเล่นกับพระ
อ๋อ
นะจนบางคนบอกสำรวมกับตอนเป็นพระนะครับเมื่อกี้จะเอาอาตมาของพระมาแล้ว
ใช่
หรือถ้าเกิดไปอีกระดับหนึ่งนะครับก็เป็นแบบหัวเราะก็บอกหัวเราะ1
อืม
ครั้งอายุยืนไป7 วันนะ
อืม
เนี่ยสมมติเราจะตายไปหัวเราะ5อยู่ได้อีก7 วันละ
ครับ
5 5 14 วัน5 5 21 วันหัวเราะทั้งวันอันนี้ก็เป็นบ้าเหมือนกันนะฮะ อันดับแรกเลยคนไทยเราตอนนี้เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำลดอะไรนะชีวิตเรามันมีขึ้นมีลงถ้าเส้นตรงคือตาย
อืม อืม
ก็คือชีพจรเราบางคนน้ำท่วมก็มีความทุกข์นะออกข่าวออกคราวเราจะได้เห็นนะฮะคนเทพชัยอยู่ในสื่ออยู่ในอะไรเนี่ยบางคนก็มีความทุกข์แต่เราจะสังเกตเห็นว่าเด็กๆเนี่ย
อืม
ก็จะมีความสุขตลอด
อืม
ย้อนไปเหมือนที่มาดามตวงย้อนเป็น9 ขวบ
9 ขวบทำซีฟู้ด
เวลาเราเด็กๆเนี่ยเวลาน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะเล่นน้ำสนุกสนานเฉยนะครับ
อืม
ไม่ค่อยได้มีทุกข์อะไรอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ว่าพอน้ำลดลงอ่ะก็ผู้ใหญ่บางคนมีความสุข
อืม
มันก็มีความสุขเป็นคนละอย่างฉะนั้นในเงื่อนไขของแต่ละคนความสุขก็ไม่เท่ากันบางคนมานั่งอยู่ตรงเนี้ยก็ได้เข้ามาร่วมงานก็มีความสุขแล้วผมได้รู้จักพระอาจารย์ณพันธ์ตั้งแต่ตอนเป็นพระด้วยกันนะครับผมก็ทำ
อืม
ครับ แล้ววันนั้นก็เป็นความทุกข์ของคนกรุงเทพอย่างหนึ่งคือรถติดวินาศสันตโลเลย
อืม
ติดมากติดแบบติดจนออกข่าวครับว่าเป็นแบบรถติดมาก ก็ไม่รู้ทำไงก็โทรไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งนะอาจารย์
นววัฒน์
นี่โยนให้แล้วนะฮะ
อาจารย์อ้อน
อาจารย์นววรรณนะครับก็โทรไปอาศัยความเป็นพระอาศัยพระเหลือง ให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรไปก่อนรออาตมาได้ไหมตอนนั้นเป็นพระอยู่
อืม
รออาตมาได้ไหมโอ้ยเด็กสาธิตจุฬานะคะไม่ทำอะไรรอใครหรอกค่ะโอ้โห
เอ้าเดี๋ยวกำลังบอกไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงเรียน <laughs> ไว้ทันละอ่ะ
ไม่ทัน
แต่อันนี้ไม่ได้
ตอบสวนมาเลย ตอบสวนมาเลยไม่ทันแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงก็ทำใจแล้ววันนั้นก็น่าจะจบแล้วล่ะคงไม่ได้ไปที่นั่นอีกแล้ว จู่ๆท่านก็บอกว่ามีพระรูปหนึ่งเดินมา
อืม
ท่านไปเรียนปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะฮะ
ตอนนั้นเอกครับของพัฒนศึกษาที่ครุศาสตร์จุฬา
คือตอนนั้นคุยโทรศัพท์ไม่มีวิดีโอคอลเหมือนทุกวันนี้นะครับยังไม่มีไลน์นะฮะ ก็โทรมา มั่นใจเลยว่าต้องเป็นพระพี่ชายตัวเอง
อืม
พระอาจารย์ณภันต์แน่เลยอะไรเงี้ย
อืม
พระอาจารย์ณภันต์ใช่ไหมจะไปรู้เหรอ <laughs> คุณครูน่าจะสอนหนังสือเหนื่อยจะไปรู้เหรอ อ้าวเดี๋ยวถามให้แล้วกันท่านคะนมัสการค่ะพระมหาสมปองถามว่าเนี่ยพระอาจารย์ณภันต์ใช่ไหมก็เจริญพรใช่แล้ว
อืม
ท่านก็เหมือนขึ้นไปเรียน นิดนึงนะครับแล้วมหาวิทยาลัยดีมากเลยนะฮะให้เรียนนิดนึงแล้วก็ให้ลงมาได้
ใช่
ท่านก็ไปบรรยายแทนผมครับตอนนั้นเป็นพระมหาสมปองอยู่ก็บรรยายสนุกสนาน
อืม
ผมก็ทำใจละไปถึงเหลือเวลาครึ่งชั่วโมง
อืม
เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะฮะกำหนดการเปลี่ยนแปลงได้ตามใจผู้จัดงานนะครับเหมือนวันนี้นะครับผมเวลาเราก็จะใกล้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็ไปถึงปุ๊บทำใจแล้วมันมีความโชคดีครับในโชคร้ายในดีมีเสียในเสียมีดีในโชคร้ายก็จะมีโชคดีเสมอนะครับคนไทยเราจะชินกับเรื่องนี้ครับบางทีในโชคร้ายอย่าเพิ่งแบบโวยวายมันอาจจะมีความสุขอยู่ในนั้นก็ได้
อืม
ฝนตกครับฝนตกหนักเลยเด็กๆก็กลับไปอาคารเรียนห้องเรียนไม่ได้
อืม
นะครับผมก็เลยได้ขึ้นไปบรรยายแทนที่จะครึ่งชั่วโมงที่เหลือก็กลายเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็เลยเป็นบรรยายสนุกสนานให้เด็กมีความสุขนะวันนี้ไม่มีเด็กเยอะเราไม่กล้าเล่นแบบเด็กๆเนาะ
อืม อืม
ผมคิดไปในหัวเยอะเลยครับแต่ไม่กล้าเล่น
ปรากฏว่ามีท่านผู้บริหารทั้งนั้น
นะฮะ ทั้งนั้นเลยครับ ก็เลยบรรยายแล้วก็บรรยายพระคุณพ่อแม่สมัยนั้นก็นิยมกันมากนะครับเนาะ ก็เลยประทับใจแล้วจากนั้นก็ได้บรรยายที่โรงเรียนเนี่ย ยาวเลยนะครับแต่ว่าช่วงหนึ่งก็ ผมก็หายไปแต่ว่าพระอาจารย์ณภันต์พระพี่ชายก็สานต่อ
อืม
ยังรู้จักมักจียังคุ้นเคยกับท่านอาจารย์นววรรณยังไปบรรยายล่าสุดไปบรรยายปอไหนฮะ
ตอนนี้ของทางโรงฝั่งสายฝั่งมัธยมเนี่ยเขาจะมีโครงการเรียกสรรหาธรรมยามเช้า
ครับ
นิมนต์พระไปรับบาตรแล้วก็บรรยายในทุกเดือนแต่ว่าเอาเรื่องของ Child Center ให้เด็กตั้งคำถามเช่นครั้งแรกเป็นเรื่อง
ครับ อืม
Toxic People เด็กๆมัธยมรู้จัก Toxic People แล้วไม่รู้จะทำยังไง
อ๋อ ครับ
ครั้งหลังเนี่ยตั้งคำถามบอกว่าเราตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่ทำการบ้านมากแล้วเสียเวลาเล่น
อืม
อันนี้คือเด็กยุคใหม่นะอาจารย์ก็ตอบว่าจริงๆทำการบ้านมันคือการฝึกวิถีชีวิตของเรานั่นแหละเราต้อง play and learn จะได้เพลินแล้วเราต้องมี time management
แล้วตอบว่ายังไงฮะ เดี๋ยวเผื่อเด็กๆนักเรียนฟังอยู่ ครับ อ่า อืม อืมครับผม ครับ
นึกว่าจะมีมุกอะไร
เดี๋ยวหาว่าน้องชายไม่โยนให้ไม่มีนะครับเพลินก็เพลินดีฮะ
อ่า อ่า
ผมว่าความสุขมันเริ่มต้นที่รอยยิ้มของเราเสียงหัวเราะของเราแล้วก็เผื่อแผ่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเนี่ยให้กับคนรอบข้างให้เขาได้มีความสุขเมื่อกี้อาตมาเนี่ยโอ้มีความสุขมากเลยเผื่อพูดอาตมา
อืม อืม อาตมาอีกแล้ว
มีความสุขมากเลยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่เราก็ได้ทำตอนที่เป็นพระได้เผยแผ่ตอนนี้เป็นฆราวาสญาติโยมได้มาสนับสนุนได้มาเชียร์นะครับในกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับได้มาให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งตอนไลฟ์อยู่ได้เข้ามาคอมเมนต์ได้เข้ามาอะไรเนี่ยคนก็จะทักอ้าวอาจารย์สมปองมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับก็อยากให้เราเริ่มต้นที่ความสุขของเราแล้วก็เผื่อแผ่ความสุขนี้ไปให้กับคนรอบข้างผมว่าความสุขเราสร้างได้ง่ายๆตรงนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับในดีมีเสียในเสียมีดีในร้ายก็จะมีดีอยู่เสมอก็
อืม อืม ใช่ อืม
อย่าไปทุกข์มากเกินไปมีความทุกข์ความสุขรอเจาะคิวอยู่เวลามีความสุขความทุกข์ก็อาจจะรอเจาะคิวอยู่เมื่อถึงคิวอันไหนก็ทำใจยอมรับในสิ่งนั้น
อืม อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขในทุกๆวันครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
นี่คืออาจารย์มหาสมปองนะครับก่อนจะไปที่น้องแอมขออนุญาตยืมตัวน้องมหาสมปองนิดนึงน้องช่วยประคอง โล่ของตัวเองทูตนำสุขกันนิดนึงได้ไหมครับฝากกล้องซูมเข้ามานิดนึงเพื่อให้ญาติโยมทุกท่าน ได้ทำความรู้จักในส่วนของโลโก้ของมูลนิธิแล้วก็จะได้เห็นภาพว่าตัวโล่IBHAP Happiness Ambassador เนี่ยเดิมโลโก้ของมูลนิธิเนี่ยจะมีนกพิราบ3ตัวนะครับซึ่งนกตัว2ตัวข้างล่างเนี่ยจะเหมือนกับมือด้วยความหมายก็คือว่าสันติสุขอยู่ในมือของเราทุกคนที่จะช่วยกันส่วนนกตัวที่อยู่ข้างบนคาบกิ่งมะกอกเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพซึ่งข้างบนคือสัญลักษณ์ของปัญญานก3ตัวคือศีลสมาธิปัญญาส่วน brand am ของเราทั้งหมดที่ได้รับไปเนี่ยก็เป็นมืออีก2มือที่มาช่วยกันสร้างสันติภาพฉันจะเห็นว่ามือในนี้มี5มือ3มืออยู่ที่มูลนิธิ2มืออยู่ที่ผู้ได้รับรางวัล IBHAP Happiness Ambassador นั่นเองฉันอนุโมทนาน้องที่เป็น brand am ให้หน้านิ่งมากเลยตอนแรกเมื่อกี้ได้ยินคำว่าสุดท้ายอย่าลืมนึกว่าอย่าลืมสมปองมิ้นซะอีก <laughs> แต่จริงๆอย่าลืมว่า ในความทุกข์มันมีสุขมาต่อคิวในความสุขมีทุกข์มาต่อคิวเสมอ ยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อถ้ายามท้อยามแท้ ยามเสียกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาจารย์มหาสมปองนะครับธรรมะเดลิเวอรี่ผู้สร้างตำนานแล้วก็ขอส่งต่อให้กับทูตนำสุขในมิติที่ กลายเป็นว่าน้องแอมเนี่ยเป็นคนที่นำสุขเชื่อมโยงเพราะว่า น้องแอมมาเป็นกรรมการที่ให้เราเนี่ยน้องแอมได้เชื่อมโยงกับทั้งในส่วนของ Thailand Talk เนาะของ FNF ของ COFAC พูดง่ายๆว่า มอลูปขยายไกลมาก
มา รับออเดอร์
อะไรนะฮอน
มารับออเดอร์เหรอ
มาทำออเดอร์แต่นี่คือสิ่งที่ทางธุรกิจของน้องแอมทำให้เกิดขึ้นคือทำให้สิ่งที่จะกลายเป็นขยะกลายเป็นสิ่งที่เป็นผ้ารับประเคนกลายเป็นย่ามแล้วช่วยลดโลกร้อนในมุมของน้องแอมสุขแบบไหนที่คนไทยต้องร่วมกันสร้างหลังจากที่ฟังทูตนำสุขรุ่นอาวุโสทั้งหมดผ่านไปแล้วรุ่นอาวุโสดูน่าสะเทือนใจนะ
เรียกว่ารุ่นพี่แล้วกันนะคะ
รุ่นพี่เชิญน้องแอมเลย
ก็เป็นความยากลำบากของคนสุดท้ายนิดนึงนะคะ
นั่นสิเมื่อกี้กำลังนึกเลยว่าเอ๊ะน่าจะให้น้องอาจารย์สมปองปิดท้าย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าของแอมน่าเจอจรัสอยู่แล้วได้ข่าวว่าส่งทีมไปเต้นอะไรนะที่อเมริกาด้วย
ใช่ค่ะใช่
เชิญน้องแอมเลย
ก็ สุขแบบไหนใช่ไหมคะสำหรับแอมอะมันต้องเป็นสุขที่ไม่เบียดเบียนตัวเองก่อน คือเราไม่ได้ทำอะไรเกินตัวค่ะ ทุกอย่างที่เราทำมันอยู่ในขอบที่เราทำได้ และเราควรทำนะคะของแอมเองมันเริ่มจากสมัย อุ้ยเท้าความเยอะไม่ได้เนอะเพราะหนูเด็กสุด ตอนประมาณ10 ปีก่อนค่ะ เคยไม่สบายหนักมากๆเลยค่ะพระอาจารย์ ทีนี้ตอนที่ป่วยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังทำอะไรไม่คุ้มกับชีวิตเราเลย แต่ว่าพอเราอาการดีขึ้นก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะคะ พอการดีขึ้นเราก็รู้สึกว่า เราอ่ะอยากทำอะไรที่มัน matter เราอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งคนแต่งก็คือชื่อคุณเบรกไมคอฟสกี้เขาเป็น ผู้ก่อตั้งรองเท้าชื่อทอมส์นะคะเขาก็คล้ายๆว่าใครซื้อรองเท้าเขาอีกคู่เขาก็จะบริจาคโมเดลเนี้ยสมัยก่อนมันใหม่มาก
อืม
แต่ตอนนี้ใหม่ใครๆก็ทำเป็น
อืม
CSR นะคะแต่ว่า เราได้อ่านหนังสือของเขาแล้วเขาบอกว่า เขาแค่ต้องการ do something that matter
อืม
โอ้ต้องการทำอะไรที่มันแค่สำคัญสำคัญสำหรับตัวเอง ตอนเราอ่านเราก็รู้สึกว่าเออเจ๋งจัง ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำอะไรที่ เป็นส่วนในการแก้ปัญหาเป็น part of the solution
อืม
เราอยากทำ ฉะนั้นมันไม่ได้เริ่มจากการที่ว่าเราอยากทำให้คนอื่นมีความสุข ขนาดนั้นนะคะอาจารย์มันเริ่มจากตัวเองเฉยๆนะคะ
อืม อืม
ทีนี้พอเราได้เริ่มทำปรากฏว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมัน ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็มีคนมาช่วยสนับสนุน มีคนมาให้กำลังใจ มีคนมา ช่วยแนะนำเยอะขึ้น มันก็เลยยิ่งทำให้มีโอกาสได้รู้จักกับคนมากขึ้นได้ขยายสิ่งที่เราทำให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็ มาจนถึงวันนี้จริง ๆ ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะว่า
อืม
เอ๊ะทำไมเราถึงได้รางวัล <laughs> เพราะเราก็ทำตามหน้าที่หรือทำตามสิ่งที่ทำได้เท่านั้นเองค่ะอาจารย์
อืม
ก็ฝากไว้ว่าให้ทำตามที่ตัวเองทำได้ แล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเอง และเดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นเองค่ะ
รางวัลเป็นผลพลอยได้หรือผลที่ตามมาจากการทำในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ what it matters เนาะแล้วก็ความสุขด้วยฉันก็สุดท้ายก็เลยทำให้ตัวน้องแอมเลือกอย่างที่ทำแล้วก็ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยรวมทั้งในส่วนของ IBHAP Happiness Ambassador ด้วยต้องบอกทุกท่านนะฮะว่าในฝั่งของ ทูตนำสุขทั้ง7ท่านบนเวที4ท่านเนี่ยเรายกย่องท่านเพราะท่านมีผลงานปรากฏอยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านมาช่วยมูลนิธิด้วยแล้วก็ต่อไปเนี้ยเวลาสื่อสารออกไปอย่างแต่ละท่านที่นั่งอยู่เนี้ยมีโครงการที่จะทำร่วมกันแล้วก็ทำร่วมกันมาอยู่แล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มหาสมปองซึ่งมาพูดเรื่อง gender equality เวลาพูดกับฝรั่งทีไรก็โชว์วิดีโอภาพนั้นที่น้องมาพูดที่ศาลาหลวงพ่อโชคดีทุกครั้งมีภาพรับประเคนไปมีภาพโยมตวงไปโชว์มีภาพโยมโตไปโชว์ไปเล่าทุกทีเลยว่าเนี่ยเจอกันที่จาการ์ตาแต่ได้กลับมาตั้งมูลนิธิที่ไทยสองท่านนะฮอนโยมตวงกับโยมโตในอาตมาเจอที่จาการ์ตาอยู่ไทยตั้งนานไม่มีโอกาสได้เจอแต่ได้เจอแล้วก็ชวนกันมาพบธรรมแล้วก็ชวนกันพบเจอความสุข